Camry สองจุดห้า จี นะครับ ตัวเบนซินครับ เรามีหลายคันนะครับ สีขาวมุก สีน้ำตาล สีดำนะ สีเทาครับ เรามีให้เลือกมากมายหลายคันครับ สำหรับลูกค้านะครับ ที่หารถเก๋งขนาดใหญ่นะ หาเอาไปใช้นะครับ หาไปเป็นรถลิมูซีน รถ วี ไอ พี นะครับ ไปวิ่งงานไปรับส่งผู้โดยสารนะครับ ลองมาเลือกมาชมมาดูที่นี่ก่อนได้ครับ เรามีรถมากมายหลายคันให้ได้เลือกนะครับ สภาพสวยๆ รถเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับ รถเลขไมล์ไม่เยอะนะครับ รถมีที่มาที่ไปทุกคันนะ ที่เราไม่ใช่รถยึดมาไม่ใช่ลานประมูลนะครับ เป็นรถครบสัญญาเช่าจากหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจนะครับ สามารถเช็คประวัติรถก่อนได้ครับ รถเข้าศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวตามระยะนะครับ ตามข้อกำหนดของแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์นะ มีทั้ง Camry ทั้ง Accord นะ Civic Altis นะ มีมากมายหลายรุ่นหลายคันนะครับ เผื่อว่าถ้าชอบรถรุ่นไหนคันไหนนะครับ ก็สามารถแจ้งเลขทะเบียนมาได้นะครับ สามารถนัดหมายเข้ามาเลือกมาชมมาดูรถได้ครับ หรืออาจจะต้องการข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักข้อความมาได้ครับ เดี๋ยวผมส่งข้อมูลจากไฟล์ Excel ให้ก่อนนะ ว่ารถเลขทะเบียนนี้นะครับ เลขไมล์เท่าไหร่ จดทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ หรืออาจจะอยากได้ประวัติรถนะครับ รถเข้าเช็คระยะเข้าศูนย์บริการที่ไหนมาบ้างนะครับ ที่ระยะเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้านะครับ บางท่านอาจจะรีบใช้รถนะครับ อาจจะต้องการใช้รถเลยนะครับ ก็สามารถรับรถได้เลยครับ แล้วก็เอาไปเคลมเองได้นะครับ ตามอู่ใกล้บ้านอู่ในเครือนะครับ ก็ส่งในส่วนของรายละเอียดมาให้เรานะ แค่นั้นเองครับนี่ Civic มีหลายคันครับ เกือบเกือบสิบกว่าคันนะ กระบะรีโว่ สองจุดแปด สี่คูณสี่ มีหลายสิบคันครับ ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ ก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะ มีหลายแบบ แล้วแต่สเปคที่ลูกค้ากำหนดมานะครับ มีมากมายหลายคันนะฮะ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เลือกเป็นแบบล้อ all terrain mud terrain นะครับ ก็สามารถเลือกได้ครับ มาเลือกมาชมมาดูก่อนได้นะ มาเลือกด้วยตัวเองได้ครับ แคดดี้บอยทรงสูงทรงต่ำก็มีครับ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะ all terrain mud terrain นะสำหรับสายลุยนะครับ เจ้า Honda Accord ตัวไฮบริดนะครับ มีประมาณ ห้าสิบหกสิบ คันครับ สามารถเข้ามาเลือกมาชมดูก่อนได้ครับ รถเลขไมล์ไม่เกินแสนโลมีเยอะครับ ภาพสวยๆเลยครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่เคยชนหนักมานะครับ หลายๆคันก็ ยังไม่ได้ล้างครับ คันก็ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางคันก็ยังไม่ได้ล้างนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ รถครบสัญญาเช่านะครับ เพราะฉะนั้นเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับ สามารถเช็คประวัติรถก่อนได้นะครับ ซี อาร์ วี นะครับ ตัว หนึ่งจุดหก ดีเซลนะ ก็มีทั้งสีขาวครับ สีดำ สีเทานะ มีอยู่ สามสี่ คันครับ สำหรับตัว หนึ่งจุดหก ดีเซลนะครับ เผื่อท่านใดหาลูกค้า และถ้าลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ หรือว่าต้องการเป็นไฟล์ Excel ไปดูก่อนก็ได้ครับ เช็ครายละเอียดรถดูก่อนได้นะครับ มีหลายคันครับ รถสภาพดีๆ เลขไมล์น้อยครับ หลายๆรุ่นหลายๆคันนะครับ ก็เป็นรถที่พร้อมใช้งานนะ พร้อมส่งมอบพร้อมใช้งานได้เลยครับ เพราะว่ารถพวกนี้นะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยชนหนักมาอยู่แล้วนะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างนะครับ รถยนต์มือสอง รถผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับ รอยถลอก รอยขูด รอยสแครชนะครับ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็เรามีใบเคลมประกันให้ทุกคันนะครับ จะให้เราเก็บงานก่อนส่งมอบก่อนก็ได้นะครับ หรือลูกค้าจะเอาไปเก็บเองก็ได้นะครับ มาชมเจ้า Hyundai เอช วัน ครับ ตัว วี ไอ พี นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ โอราคาเดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่ สภาพเดิมๆครับ ไม่มีเฉี่ยวชนมานะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมานะครับ ตัว วี ไอ พี ครับ สวยๆเลยครับ